สามารถพยัคฆ์อรุณ เผยเส้นทางรักกับน้องมอส ภรรยาคนสวยอายุห่างกันถึง 32 ปี สวัสดีครับมาพบกับช่องยอดศรี Channel นะครับสำหรับคลิปนี้ ผมหมอกรการันตีจะพาทุกท่านไปติดตามข่าวของคุณสามารถพยัคฆ์อรุณนะครับ พี่มาศสามารถพยัคฆ์อรุณในวัย 57 ปีควงน้องมอส ธิดาราภรรยาคนสวยวัย 26 ปี มาเปิดชีวิตรักต่างวัยที่แม้อายุห่างกันถึง 32 ปี แต่ก็ไร้ปัญหาและไร้อุปสรรคผ่านทางรายการ ที่รักเสือสิงห์กระทิงแซบทางช่อง 33 พร้อมกับเผยถึงเส้นทางรักตั้งแต่เจอกันครั้งแรก โดยพี่มาศบอกว่าเจอกับน้องมอสตั้งแต่น้องเรียนอยู่ปีหนึ่ง ได้พ่อสื่อคือบาสสมรักคำสิงห์ที่เป็นนำเบอร์ติดต่อมาให้ ด้านน้องมอสได้บอกว่าประทับใจเพราะพี่มาศดูแลเราดีมาก เป็นคนอบอุ่นมาก พร้อมกับบอกว่าปัจจุบันยังคุยกับอดีตภรรยาของพี่มาศพูดคุยในเรื่องของลูกๆ และสุขภาพของพี่มาศส่วนเรื่องอดีตนั้นไม่เคยขุดคุย เพราะเราเจอกันในปัจจุบัน เราก็จับมือเดินหน้ากันต่อไป สุดท้ายพี่มาศบอกว่าวันนี้อายุ 57 แล้ว หยุดทุกอย่างแล้ว และน้องมอสบอกว่าสามีไม่ต้องปรับตัวมาหา เดี๋ยวจะปรับไปหาเอง และสัญญาว่าจะดูแลไปตลอด ครับก็นี่ก็เป็นคู่รักต่างวัยนะครับ สามารถพยัคฆ์อรุณนะครับ แล้วก็น้องมอสนะครับภรรยาคนปัจจุบันซึ่งมีอายุห่างกันถึง 32 ปีเลยทีเดียวนะครับ ยังไงก็ขอให้พี่สามารถพยัคฆ์อรุณมีแต่ความสุขแล้วครับ เอาละครับสำหรับคลิปนี้ผมหมอกรการันตีลาไปก่อนนะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้กับช่องยอดศรี Channel ด้วยนะครับ ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ